สวัสดีครับพบกับผม Khun Nammon ในเกม Warframe วันนี้ผมก็จะมาหาตัวละครที่ว่าเป็นเขาเรียกว่านะเป็นชาวล็อกอวกาศนะชื่อว่าตัวละคร Temple หรือไงเนี่ยแหละ โอเคเดี๋ยวเราจะ มาหาตัวละครกันก็ตัวละครมันรู้สึกว่าจะสามารถหาแลกได้ใน
Yeah. I remember talking about love with a girl.
1999 เลย นะก็
Now I head up on the other side of the world.
วิธีที่เราจะ unlock
Never thought that you could grow apart this hard. Swear, mama, you're my first love in my heart.
ไอ
Now I'm feeling more distant than ever.
้ 1999 หรือวิธีหาไอ้ตัว ละคร
All we talk about is small shit like the weather, and I'm never feeling change.
ที่ เป็นชาวล็อก อวกาศเนี่ย
I'm frozen in the era why you hurt me so hard.
เราจะต้องเล่น quest
This pain could never summer on.
ของ 1999 ให้จบก่อนนะ
Now I'm gone, and now you're here. I know this pain could never disappear.
ก็จะเป็น quest นี้เลย quest ของ 1999 เรา
In my real life, I ain't got no fear.
เล่นจบปุ๊บ ผมไม่แน่ใจนะว่าเราต้องเล่นเอาฉากจบ Good Ending ด้วยหรือเปล่ามันถึงจะ unlock นะ แต่คิดว่าไม่น่าจะเอาเป็นว่าถ้าเราเล่น quest ผ่านเราก็สามารถเล่นโหมดนี้ได้นะ ซึ่งวิธีหาเจ้าตัวละครชาวล็อกอวกาศเนี่ยเราจะหาได้จากโหมดนี้นะ เป็นโหมดเหมือน Defense มั้งมันจะเป็นตัวละครชาวล็อกอวกาศยืนร้องเพลงแล้วเราก็ต้องปกป้องมันในด่านนี้ เราก็จะได้แต้มด้วยมั้งเป็นแต้มที่เอาไว้ใช้สำหรับแลก ไอ้เจ้าแลกของจากเจ้าตัวละคร NPC ที่อยู่ใน 1999 อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ไปเริ่มเล่นกันเลยแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นรู้สึกว่าเราสามารถหาชิ้นส่วนแล้วก็บูปินของมันได้จากด่านที่พูดไปเลยนะ ก็ เดี๋ยวผมเล่นแบบโซโล่แล้วกัน
I remember talking about love with a girl.
มันจะมีโอกาสสุ่มมากี่เปอร์เซ็นต์ ไม่รู้นะแต่
Now I head up on the other side of the world.
ว่าผม
Never thought that you could grow apart this hard.
ได้ มา 2 อันก็ คือเป็นส่วนบูปินกับส่วน
Swear, mama, you're my first love in my heart. Now I'm feeling more distant than ever.
น่าจะเป็น ส่วนหัวไหม
All we talk about is small shit like the weather, and I'm never feeling change.
ส่วนหัว ได้เป็น ส่วนบูปินกับส่วน
I'm frozen in the era why you hurt me so hard.
หัวมานะ ก็
This pain could never summer on.
เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่า
And now I'm gone, and now you're here.
เล่นแบบโซโล่
I know this pain can never disappear.
นะ เล่นในโหมดปกติเลยโซโล่
In my real life, I ain't got no fear. When you come in here,
เราจะอยู่กันสัก2 wave พอละเพราะว่าแต้มที่ใช้ในการแลกไอ้เจ้าตัวละครเนี้ยผมได้เต็มหมดละ ผมได้เยอะพอควรแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อแล้วกัน
Flare, you are wanted for arrest, trial, and execution.
แง้นๆไปเลยครับ
By the sound of it,
อีท
your agonized screeching has already begun.
อีทอีท โอเคใกล้ถึงจุดที่เราจะต้องไป คุ้มกันเจ้าตัว
Perhaps we can crank it up a few octaves.
ละครตัวนี้ละ มันก็จะเป็นไอ้ตัวละครตัวนี้เลยนะหาตัวละครเจ้าตัวละครชาวล็อกตัวเนี้ย โอเคเราก็ต้อง defense เราต้องคุ้มกันมันนะไม่ให้พวกศัตรูมาจัดการอะไรประมาณนี้ โอเค เมื่อเราเล่นจบ1 wave เนี่ยมันจะ drop แต้มที่เราต้องใช้ในการแลกชิ้นส่วนของเจ้าตัวละครนี้นะแต่ว่าเราก็สามารถมีโอกาสที่จะได้จากการเล่นในโหมดนี้เหมือนกันมันจะสุ่มมากี่ wave ไม่รู้นะผมไม่แน่ใจมันจะออกเป็น rotation นะโอเคเราก็คุ้มกันมันไปนะอย่าให้มันตายแค่นั้นถ้าตายก็คือภารกิจ fail เลยโอเคชิวหมดนะ <laughs> ชิวหมดชิวหมดเหลือตัวเดียวแล้วมั้งแล้วก็ในโหมดนี้มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันจะมีมอนเหมือนเป็นมอนระเบิดมั้งมันจะแจ้งเตือนเรามานะถ้ามันมา
This isn't art.
เราต้องรีบฆ่ามันก่อน
It's a blatant display of tech rock propaganda,
แล้วก็โหมดนี้รู้สึกว่าเราจะ
and I will not stand for it.
สามารถฟาร์ม arcane จากในโหมดนี้ด้วยนะฟาร์มกระหล่ำก็ได้ฟาร์ม arcane ก็ดีในโหมดนี้นะ map มันกว้างไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวถ้าเข้า wave 2 wave 2ปุ๊บพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นรูนะเราสามารถเขาเรียกว่าไงนะมันพื้นที่มันจะแคบลงนะเราจะจัดการมอนได้ง่ายขึ้นแต่ตอนนี้พื้นที่มันยังโล่งอยู่
Swear, mama, you're my first love in my heart.
ศัตรูมันก็ยังมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ด้วยโอเคเดี๋ยวผมจะให้ตัวละครคอนคอออกมาช่วยฆ่านะโอเคเราก็ยืนเฉยๆเลยครับ <laughs> ให้ตัวละครลูกเรือมาช่วยฆ่านะโคตรมันโซโล่กีตาร์
Let flow.
เทมผ้านะเจ้าตัวละครตัว นี้ชื่อเทมผ้า
What real vocals sound like?
แต่ เฮ้ยนี่ไง
Release the screaming.
ไอตัวมอนพิเศษมันก็จะออกมาเนี่ยเป็นมอนระเบิดนะเราต้องรีบฆ่ามันนะถ้าเราไม่ฆ่ามันเนี่ยมันจะระเบิดเจ้าตัวเทมผ้านะแต่ถ้าเราฆ่ามันได้เนี่ยมันก็จะ drop arcane 1ชิ้นอะไรก็ไม่รู้นะเป็น arcane 1ชิ้นโอเคนี่ไหมผมได้ arcane แล้วเป็น1ชิ้นนะ arcane อะไรก็ไม่รู้นะมัน drop มาจากเจ้าตัวละครที่เป็นมอนระเบิดนะเราก็เล่นชิวๆไปนะ wave แรกมันยังแบบไม่เท่าไหร่
Remember talking about love with the girl. Now I hello from the other side of the world.
เดี๋ยวเรา ให้มัน เข้า wave 2 เฮ้ย
Never thought that you could heart this hard. Swear, mama, you're my first love in my heart.
ผมได้ปืนนะ มา wave แรกเลยนะปืนโอเค
Distant than ever. All we talk about is small shit like the weather, and
เดี๋ยวเราอยู่สัก3 wave พอไหมโอเค3 wave แล้วกัน
never see my arm.
โอเคอันนี้เป็น wave 2นะ wave 3 wave 4มันก็จะสู้กันในนี้แหละมันจะพื้นที่แคบนิดนึงนะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากโอเคพื้นที่แคบแบบนี้ดีละเราจะจัดการมอนได้ง่ายหน่อย มอนมันยังไม่ค่อยออกมาเลยเนี่ย โอเคเราคุ้มกันแค่นี้พอนะ <laughs> อยากให้มอนมาเยอะกว่านี้นะ
Skulter. Attack.
มอนมาน้อย ฆ่าไม่ทันใจเลย โอเค เฮ้ย ข้างบนมีของ ข้างบนมีพิซซ่าอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปเก็บพิซซ่าก่อนแล้วกัน
Remember talking about love with a girl.
เราเห็นพิซซ่า อยู่ด้านบนนะ
Now I head up on the other side of the world. Never thought that you could grow apart this hard.
ไหนว่าพิซซ่าเห็นแวบๆ นี่ไงพิซซ่า
Swear, mama, you're my first love in my heart. Now I'm feeling more distant than ever.
นี่ ไงพิซซ่า
Always talk about this small shit like the weather, and I'm never feeling change.
ฮ่าฮ่า ฮ่า
I'm frozen in the era why you hurt me so hard. This pain could never simmer on. Now I'm gone. Now you're here.
โอเค
I know this pain can never disappear.
ผ่านไปอีกเวฟหนึ่งนะ
In my real life, I ain't got no fear.
ได้เป็นบูปินปืนของเจ้าตัวละครตัวนี้ มานะ
Send in a scream.
โอเคมอนพิเศษมาแล้ว เราฆ่ามันไกลๆเดี๋ยวดีแล้ว เพราะว่าถ้าเราไปฆ่าใกล้อ่ะมันจะ คล้ายๆเหมือนไอตัว Demolisher ที่เราต้องป้องกันเสาในด่านนั้นนะมันจะมี skill จุบุจุบุ ที่ทำให้ลบล้าง skill Warframe ของเราได้นะ ถ้าเราเข้าไปใกล้ โอเค ตอนนี้ ทอนไอ้ลูกเรือของเราน่าจะกลับยานไปแล้วนะ <laughs> มันฆ่าไม่ทันใจเลยว่ะเฮ้ย มันมากันน้อยอ่ะ ชอบมันต้องมาอยากให้มาเยอะกว่านี้มันจะได้แบบ นัวๆเลยอะ โอเค เราจะปลดชิวมันนะ ปลดเกาะมันเอา
Yeah.
ชิวมาเป็นเลือดของ
I remember talking about love with a girl.
เรานะ
Now I head up on the other side of the world.
อีกตัว หนึ่งอยู่ไหนวะ
Never thought that you could grow apart this hard. Swear, mama, you're my first love in my heart.
อ๋อ
Now I'm feeling more distant than ever.
โอเค จบเวฟ
Always talk about this small shit like the weather, and I'm never feeling change.
2 ยะ ก็จะได้ เป็น relic นะ
I'm frozen in the era why you hurt me so hard.
โอเค ต่อเลย
This pain can never simmer on.
นี่ถือว่าเรา โชคดีมากเลยเนี่ย
Now I'm gone.
wave แรกเราได้เป็นบูปินปืนนะ
Now you're here. I know this pain can never disappear.
พอดีบูปินปืนนี่เราได้แล้ว เราต้องการแค่
First squadron
Real life, I
ตัวละครแค่นั้นแหละ
soldier bringing their guitar
ain't got no fear. You got me here.
gets a week of leave.
กดเกาะ มอนมาน้อยมากเลย เป็นเพราะเราเล่นคนเดียวด้วยมั้ง ถ้าเราเล่นกับเพื่อนนะมอนมันจะมาเยอะนะ ไม่เป็นไร เราค่อยๆฆ่าไปแล้วกัน แล้วก็จบ1 wave เนี่ยเราจะได้เป็นแต้มที่เราต้องใช้แลกเลยนะตอนนี้ผมมี
Yeah.
14 แต้มแล้ว
I remember talking about love with a girl.
แต้มเบน ติ้งอะไรนะ
Now I head up on the other side of the world.
ที่ไว้ใช้แลก
Never thought that we could go apart this hard.
เจ้าตัวละครตัวนี้นะ
Swear, mama, you're my first love in my heart. Now I'm feeling more distant than ever. All we talk about is small shit like the weather, and I'm never feeling change. I'm frozen in the era while you hurt me so hard, this pain can never see my mom.
ไม่ทันใจ เลยมอน มันมาช้า มากเลย
Now I'm gone, and now you're here. I know this pain can never disappear. In my real life, I ain't got no fear. You come here.
อยากให้มอนมาเยอะกว่านี้นะ อุตส่าห์เอาตัวละครเทพมานะ <laughs> มอนมาน้อย ไม่เป็นไร บนเกาะ เดี๋ยวเรารีชิวนิดนึงนะ ตัวละครตัวนี้มันใช้ชิวในการใช้พลังนะ ชิวเราเยอะเท่าไหร่เราก็ใช้พลังได้แบบ unlimit เลยนะ ตัวละครตัวนี้มันไม่มี mana นะ มันใช้ ชิวเป็น mana อะไรประมาณนี้ แต้มแต้มแต้ม โหมด defense ของเกมนี้รู้สึกว่ามันจะปรับมาใหม่นะ ในอัปเดตไหนสักอัปเดตหนึ่งอ่ะ มันจะ defense ไม่นานไม่เหมือนแต่เก่านะ แต่เก่ามันจะ defense นานมากกว่าจะผ่านไปแต่ละ wave นะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามัน defense เร็วขึ้น จบเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ดีละ เดี๋ยวผมจะ ต้องการชิว ชิวไม่พอ <laughs> ชิวลดเร็วมากนะ เพราะว่า โอเค ชิวเต็มเหมือนเดิมละ เราต้องให้มอนมันโดนวง skill ของเรานะ เราจะ ใช้ skill ได้เรื่อยๆ ไปดึงเกาะมอนมาเป็นชิวอะไรประมาณนี้ อีก wave หนึ่ง ผมได้เป็น system ของเจ้าตัวนี้มานะ ก็คิดว่าน่าจะเอาอีก wave หนึ่งไหม โอเค ผมพอได้ดีกว่า เฮ้ย ถือว่าโชคดีเนี่ย อัดคลิปปุ๊บโชคดีเลย ผมได้แต้มอันนี้มา 204 นะ อันนี้ก็ได้มา 20 แล้วก็ได้เป็นบูปินของเจ้าตัวเทมผ้ามานะ ซึ่งถ้าใคร ดวงดีหรือโชคดีแบบผมก็จะมีโอกาสสุ่ม ได้ครบ 3 ชิ้นเลยนะ ทั้งบูปินปืน ส่วนประกอบของปืน แล้วก็เป็นบูปินตัวละครอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็น arcane ที่ drop จากเจ้าตัวละคร ตัวระเบิดอะ มันออกมาในแต่ละ wave เราฆ่ามันปุ๊บเราก็จะได้เป็นพวก arcane พวกนี้ด้วย ก็เป็นด่านที่ดีนะ เป็นด่านที่ดีในการฟาร์มกระหล่ำ arcane แล้วก็ตัวละคร แล้วก็แต้มไอ้ตัวนี้ โอ เค
I think the two little boys are finally playing nice together.
เดี๋ยวเราจะ
Good, because
เราเบื่อตัวละคร Warframe นะเราเอาตัวละครคนของเรา ไป
Otto looks like he's finally getting some sleep at night.
ตอแหลในห้างดีกว่าอะไรประมาณนี้นะ โอเคไป เอาไม่ได้เหรอ โอเคเราต้องออกจากห้องนี้ก่อนนะ ได้ไหม โอเคได้แล้วนะ เอาตัวละครของเรามาตอแหลในห้าง <laughs> ใส่หน้าหมาด้วยหน้าหมานี่รู้สึกว่ามันได้จาก ของรางวัลฮาโลวีนมั้งในเว็บอะ เนี่ยผมได้มาจากตรงนี้นะ ผมก็เลยใส่ตลอดเลย
Nora's got the goods for one lucky dream.
เป็นใน เว็บ
Who's it gonna be?
ได้ มานะเป็นหน้ากากหมา อันนี้ก็จะเป็นสี original ของมันนะ โอเคเดี๋ยวเราไปหาเจ้าตัวละคร
Ta-ta, lovely.
ชาวล็อกที่มันใช้แลกของดีกว่า ว่าแต่มันอยู่ไหนวะ โอเค
So, Quincy, is there a
อันนี้ก็ได้เป็นห้างในโฮวาเนียนะ ชื่อห้างว่าโฮวาเนีย เราจะปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อเราเล่น quest 1999 นะ อะไรประมาณนี้ โอเคไป
Finally, I get to go for coffee without getting stink eye and bitchy comments.
ซึ่งเจ้าตัวละคร
Remember how abandoned this city was for
ชาวล็อก Warframe เนี่ยมันก็จะอยู่ใน
Yeah.
จะเรียกว่าเป็นคลับได้ไหมเป็น
I had to close up your stomach wound with a staple gun.
คลับในห้าง มันก็จะอยู่ตรงนี้เลย
These are my people, my
ตัวละครตัวนี้มันชื่อเฟย์เหรอโอเค
beautiful ones.
เฟย์ ก็จะเป็นตัวละครตัวนี้โอเค มันก็จะมีหัวข้อให้เรากด เข้าไปนะแล้วก็จะมีให้เราแลก
Everything I can scrape
ซึ่งผมได้
together.
อันนี้จะเป็นอันที่แพงสุดนะ ได้ประมาณ195ต่อแต้มในการซื้อนะ ก็ผมได้อันนี้มาใช่ไหม ก็ซื้ออีกแค่อันเดียว อันนี้ผมก็ได้มาแล้วจากในรูปภาพที่ผมโชว์ไปในตอนต้นคลิปนะ ก็ เหลืออันนี้อันเดียว โอเค ซื้อเลย ชิง เหลือแต้มเอาไว้ ปืนนี่ผมก็ได้มาหมดแล้วนะ ก็จะเป็นพวกของตกแต่งมากมาย มีขู่ว่า มี cutscene น่าจะเป็น cutscene ของเจ้าตัวนี้มั้ง cutscene ที่อยู่ในฉากเนี้ย ก็จะเป็นพวกเครื่องดนตรีซึ่งเอามาเล่นไม่ได้นะ นอกจากเอาไปตกแต่งห้องได้อะไรประมาณนี้
In the bag.
โอเค น่าจะเป็น cutscene อันนี้แล้วมั้ง คิดว่านะ โอเค เดี๋ยวผมจะกลับ backroom ของเราละ โอเค ก็ชิ้นส่วนของตัวละคร Templar หรือตัวละครชาวล็อก Warframe ก็สามารถแลกได้กับเจ้าตัวละครตัวนั้นเลย โอเค เดี๋ยวผมจะ craft ด้วยนะ TEMPL Templar ใช่ไหมอ่านว่า Templar โอเค วัตถุดิบที่ต้องใช้ผมก็มีครบหมดแล้วนะ โอเค เราจะ craft กันเลย โอเค craft ได้ครบหมดแล้ว Templar ปืน Templar ก็ได้ครบแล้วนะ บูปินก็ได้ครบ Neurotic ก็ได้ครบ ชาร์จซีก็ได้ครบ system ก็ได้ครบแล้ว หรือถ้าใครคิดว่าดวงไม่ดีแล้วใจร้อนก็สามารถซื้อได้นะ มันสามารถซื้อได้ใน market อะถ้าซื้อนี่ไง อันนี้ก็จะเป็นแพ็คใหญ่ของมันเลยนะ ก็ นี่ไง อันนี้เป็นแพ็คใหญ่ของมันเลย ซึ่งผมเคยซื้อ ผมน่าจะซื้อแพ็คใหญ่มันมาแล้วนะ แต่ว่าเราต้องการตัวละครมันไปให้ เฮลมินกินนะ อะไรประมาณนี้เพื่อเอา skill ของมัน ก็ตัวละครที่ผมซื้อมาตอนที่มันมาใหม่ๆนะผมก็บิวไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราต้องการอีกตัวละครหนึ่งเพื่อให้เฮลมินมันกินอะไรประมาณนี้ ก็จะเป็นพวกของตกแต่งอะไรอย่างนี้นะ ราคา 700 แพลตินัม เอาเรื่องอยู่นะ แต่ถ้าใครไม่ได้สนใจพวกของอะไรพวกนี้ก็ ซื้อแค่ตัวละครเดียวก็ได้นะ ตัวละครอย่างเดียวมันก็จะอยู่ที่ 370 แต่เชื่อผมว่าไปฟาร์มมาดีกว่าเยอะ โอกาส drop มันก็ไม่ได้ยากนะ มันก็เล่นเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวมันก็ได้เอง โอเค เดี๋ยวเราจะจากลาละ ก็ต้องจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเกม Warframe สำหรับคลิปวันนี้ก็มาหาตัวละคร Templar ให้ดูแบบสไตล์แบบ ยังไงเดียคนเหงาๆแล้วกัน <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมขย้ำไลค์ขย้ำ sub แล้วก็ขย้ำแชร์กับ channel ของผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม